อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเดินทางนะครับ ตอนนี้จากเมืองกอไปเมืองขอมีถนนอยู่สามสาย จากเมืองขอไปเมืองคอมีถนนอยู่สองสาย ชายคนหนึ่งจะเดินทางจากเมืองกอไปเมืองคอโดยที่ต้องผ่านเมืองขอเสมอ แล้วเขาจะเดินทางได้ทั้งหมดกี่วิธี ดูจากข้อนี้นะ เดินจากเมืองกอ ไปเมืองขอ ซึ่งมีถนนอยู่สามสาย แต่จากเมืองขอไปเมืองคอมีถนนอยู่สองสาย ในการเดินทางเขาจะเดินทางได้กี่วิธี ตอนนี้ในการขับรถไปเนี่ยมันมีการตัดสินใจ พอไปถึงตรงเมืองกอ มันมีสามแยก เราก็จะต้องมีการตัดสินใจจากเมืองกอไปเมืองขอแล้วปะ แล้วหลังจากนั้นเมืองขอไปเมืองคอ พอเขามาถึงตรงนี้ เขาก็ต้องมาตัดสินใจกันอีกปะ ว่าจากขอไปคอคือเท่าไหร่ แปลว่าตอนนี้สิ่งที่พี่แบงค์จะต้องทำก็คือจากกอไปขอ แล้วก็จากขอไปคอ กอไปขอเนี่ยมีสามช้อย ขอไปคอเนี่ยมีสองช้อย รวมกันออกมาเลยกลายเป็นหก นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามาดูที่ข้อสิบสอง นะครับ ดูที่ข้อสิบสอง OK งั้นเอาตรงนี้ ระหว่างเมือง A กับเมือง B มีถนนเชื่อมกันสองสาย เมือง B กับเมือง C มีถนนเชื่อมกันสามสาย OK เพียงวาดรูปอยู่ตรงนี้แล้วกัน A ไป B มีสอง แล้ว B ไป C มีสาม ชายคนหนึ่งต้องการเดินทางจากเมือง A ไปเมือง C โดยผ่านเมือง B แล้วเดินทางกลับมาเมือง A แต่ตอนกลับเขาจะต้องไม่ใช้วิธีที่ใช้ตอนขาไป ตอนกลับต้องใช้ ต้องไม่ใช้วิธีที่ใช้ตอนขาไป ด้วยเงื่อนไขนี้เขาจะเดินทางได้ทั้งหมดกี่วิธี แพงบอกว่ามันมีการตัดสินใจตอนขาไปกับขากลับ ขาไปอ่ะเราเลือกทางเดินได้ สองคูณสามถูกไหม แต่พอขากลับอ่ะเราบอกว่าจะต้องไม่ใช้วิธีที่ใช้ตอนขาไป แปลว่าอะไรครับ ตอนนี้ก็คือ ขา ไปเนี่ยเรา A ไป B แล้วก็ B ไป C ตรงนี้ขากลับคือเรา B มา C แล้วก็ เอ่อ C ไป B แล้วก็ B มา A ป่ะ ตัวนี้เลยกลายเป็นสองแล้วก็หนึ่งป่ะครับ ถูกไหม ซึ่งถ้าใครคิดแบบนี้นะครับ มันก็จะผิด ผิดยังไง มันเป็นการเล่นคำพูดอะเล่นภาษา ข้อนี้เขาบอกว่าพี่แบงค์เน้นคำว่าวิธี ต้องไม่ใช้วิธีตอนขาไป คำว่าวิธีหมายถึงอะไร ถ้าพี่แบงค์เดินเส้นนี้ แล้วมาอย่างนี้ แต่ขากลับ พี่แบงค์เดิน OK อีกทีหนึ่งขาไป พี่แบงค์เดินแบบนี้ เดินด้านบนให้หมดเลย แต่ขากลับ พี่แบงค์เดินแบบนี้ เรียกว่าเป็นวิธีเดียวกันกับขามาไหม เรียกว่าวิธีเดียวกันกับขามาไหม ถ้าพูดคำว่าวิธี มันหมายถึงเส้นทางต้องเหมือนเดิมเป๊ะเลยปะแต่อันเนี้ยมันแค่ใช้ทางบางส่วนซ้ำกัน ดังนั้นมันไม่ใช่วิธีเดิม มันเป็นคนละวิธีอยู่ แปลว่าการที่เราไปล็อกมาว่าตัวเนี้ย มันต้องลดไปอย่างละหนึ่งเลย มันผิดไหม มันกลายเป็นว่าเราคิดว่ามันจะต้องเป็นรูปแบบแบบนี้เท่านั้นปะครับ ในความเป็นจริงเราอาจจะต้องเอาเส้นด้านบนได้ด้วย แล้วเวลาคิดเราจะคิดยังไง หลักการคิดของตรงนี้ เราเลยจะคิดว่าก็ขาไปอ่ะมันมีอยู่หกวิธี ขากลับเราก็ลบออกไปหนึ่งวิธีเฉยๆเลย โดยไม่ต้องมานั่งแยกคิดเป็นอันนี้ ไม่ต้องคิดเป็นเส้นทาง เข้าใจความหมายไหมครับ เท่ากับขาไปมันมีสองคูณสามแต่ขากลับคือสองคูณสามแล้วลบออกไปหนึ่งเส้นทางไปหนึ่งเอ่อไปหนึ่งวิธี อันนี้คือวิธีทั้งหมดที่เดินทางได้ตอนขาไป อันนี้คือวิธีทั้งหมดแต่ตัดออกตอนที่ขาไปไปแล้ว ดังนั้นมันเลยกลายเป็นหกคูณห้าซึ่งก็คือสามสิบ ดังนั้นพี่แบงค์ยังเน้นย้ำอยู่ว่าเรื่องของการอ่านคำพูดอ่าอ่านสิ่งที่เขาเขียนมาให้ ต้องอ่านให้ดี แต่ละคำมันมีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ OK อันนี้คือข้อสิบกับข้อสิบสองครับ